ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่เราเดินมาถึงนี่แล้วนะครับก็จะเห็นจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็ก ก็มีอยู่ประมาณน่าจะฝั่งนี้ด้วยก็ฝั่งตรงข้ามด้วยก็หลายจอทีเดียวให้ประชาชนต่างๆนะครับได้มาชมการแสดงคืนนี้บางคนก็อาจจะไม่เห็นหน้าเวทีก็จะมีกล้อง ถ่ายจากหน้าเวทีแล้วก็มาออกจอที่ให้เราเห็นนะครับเวทีกลางน้ำอยู่ตรงนู้น ส่วนจอนี้ก็ ใหญ่พอสมควรให้ได้เห็นภาพกันสวยๆมากมายทีเดียวนะครับดูช่วงนู้นก็ยังเป็นตอนนี้ เรียกว่ายามเย็นของจังหวัดราชบุรีอาจจะเห็นแสง อาทิตย์ตก ทางด้านทิศตะวันตกด้านโน้นนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกอยู่ด้านนี้เพราะช่วงนี้ ก็ยังมีแดดจ้าสักหน่อยเดี๋ยวพอค่ำแล้วอีกสักนิดหนึ่งไฟทั้งหมดก็จะติดระยิบระยับเลยท่านผู้ชมไม่ได้มาคืนนี้เสียดายแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศทางนี้มั่งว่า เรามีจากกรมการทหารช่างนะครับราชบุรีซึ่งจะข้ามไปฝั่งจังหวัดราชบุรีหรือว่าตลาดราชบุรีนี้ก็จะมีเรือคอยรับจ้างโดยที่ค่าเรือสมัยก่อนนี้ก็คนละประมาณห้าสิบสตางค์แต่เดี๋ยวนี้ก็คงขึ้นมาเป็นประมาณสี่บาทนะครับต่อคนก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ไม่ต้องเดินอ้อมมาก็มีเรือสำหรับให้ ครอบครัวของทหารได้ข้ามไปจ่ายกับข้าวข้ามไปโรงเรียนหรือว่าข้ามไปทำงานได้อำนวยความสะดวกให้นี่ระหว่างกรมการทหารช่างกับจังหวัดราชบุรีก็เห็นบรรยากาศที่คนรอเรืออยู่นะครับลอยกระทงก็บริเวณนี้ก็มีคนมาลอยกระทงกันมากมายทั้งสองฝั่งแต่ตอนนี้วันนี้เมืองราชบุรีเมืองแห่งความจงรักภักดีจัดงานครั้งนี้ไม่น้อยหน้าใคร เก็บมาฝากจากลุงจุกจะให้ท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่างๆทั่วไปไปชมได้เลยครับ
ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บริเวณแม่น้ำแม่กลองนะครับซึ่งใสสะอาดทีเดียว ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นภาพข้างบนนู้นนะครับกลางสะพานนี่คือจอ แอล ซี ดี ที่ขนาดยักษ์เลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะมีการฉายให้คนที่อยู่สองฝั่งนี้ได้มองเห็นแล้วยังมีจอเล็กๆที่ติดตั้งอีกหลายจอทีเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ราชบุรีเมืองแห่งความจงรักภักดีจัดเต็มนะครับจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง ทุก เครื่องเสียงที่จะใช้ในการแสดงคืนนี้นะครับแสงสีเสียงบรรยากาศเป็นไงครับเครื่องเสียงเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูเครื่องเสียงต่างๆนี่โอ้โห เรียกว่าอลังการทีเดียวนะครับเสียงวันนี้คืนนี้ต้องกระหึ่มแน่นอน แล้วก็คงจะได้ มีความประทับใจกันทุกท่านเลยนะครับที่มาชมในงานคืนนี้นะครับเพราะว่าเครื่องเสียงทั้งจอทั้งภาพทั้งการแสดงต่างๆนี่ก็คงจะ สุดยอดนะครับดูบรรยากาศว่าเครื่องเสียงมากน้อยขนาดไหนคืนนี้เอฟเฟกต์ต่างๆนี่ก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คงจะเป็นการรอรับคำสั่งอย่างเดียวก็จะเปิดการแสดงได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศทางนู้นบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้โอกาสที่ท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาชมในงานวันนี้นะครับน่าเสียดายจริงๆแต่คนที่มาแล้วคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวไปชมทางนี้เลย
สมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิรา
เริ่มเปิดงานแล้วนะครับท่านผู้ชมเริ่มเปิดงานแล้วนะครับ ของ ราชบุรีเมืองแห่งความจงรักภักดีก็ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมได้เห็นภาพเลยนะครับ ครับท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาก็มาทำการเปิดงาน ราชบุรี อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็น พลุพลุต่างๆนะครับเดี๋ยวยังมีอีก ตอนนี้ก็คงจะเป็นไฟน้ำตกก่อนนะครับหลังจากไฟน้ำตกก็คงจะมีพลุอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้านัดนะครับท่านผู้ชมก็ได้ชมพลุกันไปพลางๆก่อนแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการแสดงที่เวทีกลางน้ำนะครับ
เพียงแต่ว่าผมต้องมีรายงานส่งครูอาทิตย์หน้านะสิ ทำไงดีล่ะ
งานอะไรแล้วลูก
ครูเขาให้นักเรียนออกไปสัมภาษณ์ชาวบ้านว่ารู้จักเมืองราชบุรีไหม ครูเขากำลังทำโครงการรักราชบุรีอยู่ครับ นี่ถ้าพ่อกับแม่ดู
ไฟประกาย
ครั้นถึงวันเสาร์เดือนห้าขึ้นหนึ่งค่ำปีมะแม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ไพร่พลพม่าที่ค่ายบางแก้ว ก็ออกมายอมสวามิภักดิ์ การครั้งนี้เป็นการปลุกปลอบขวัญและกำลังใจคนไทยให้กล้าหาญ มิได้เกรงกลัวพม่าอีกต่อไป ปลายสมัยกรุงธนบุรี แผ่นดินเกิดเหตุการณ์วุ่นวายณวันเสาร์เดือนห้าแรมเก้าค่ำปีขานพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เจ้าพระยาจักรี ซึ่งขณะนั้นมีบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้กลับจากศึกเมืองเสียมราช มาปราบผู้เข็นในกรุงธนบุรีเสร็จสิ้นแล้ว ขุนนางใหญ่น้อยทั้งปวง จึงพร้อมกันอัญเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จขึ้นผ่านพิภพ เป็นพระมหากษัตราธิราช ทรงปกครองแผ่นดินไทยสืบไป จึงเสด็จปราบดาภิเษก ประดิษฐานพระบรมราชจักรีวงศ์ ดำรงแผ่นดินสืบมา และทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าพระยาสุรศรี ให้เป็นพระมหาอุปราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล และ ทรงสร้างกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีมาแต่กาลครั้งนั้น เมืองราชบุรีได้มีเรื่องราวเล่าขานกันมาแต่เบื้องบรรพกาล ถึงความสุขสงบร่มเย็นและความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินมาตั้งแต่ครั้งก่อนเก่า ตราบถึงยุครัตนโกสินทร์สมัยเป็นที่ประจักษ์แก่ตาแก่ใจทุกทั่วหน้า
แหม หายหิวไปหน่อย อย่างนี้ถึงไหนถึงกัน
อืมก็เล่นข้าวไปตั้งจานใหญ่ไม่หายหิวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะ ไอ้หลานชาย ออกออกแรงกันหน่อย
อย่าบอกนะว่าปู่จะชวนวิ่ง
ไอ้นี่ <laughs> ล้อเลียนปู่อีกแล้ว ปู่หมายถึงเราต้องเดินจากฝั่งตลาดไปฝั่งทหาร ฝั่งนี้เขามีงาน ปู่เลยจอดรถไว้ฝั่งนู้นไปกันเถอะไป
ปูปู พวกเขาทำอะไรกันน่ะ
เขากำลังไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีนะสิ อ่ะนั่นมีคนกำลังจะแก้บนอยู่พอดี
ปูปู เจ้าพ่อหลักเมืองคืออะไร
อ๋อ หลักเมืองเปรียบเสมือนเสาเอกของบ้าน สร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองนั่นแหละ
แล้วเจ้าพ่อล่ะ
นั่นเป็นความเชื่อ ชาวบ้านชาวเมืองเขาเชื่อว่าเจ้าพ่อคือเทพที่สถิตอยู่คู่หลักเมือง ใครอุบัติขัดข้องประการใดก็มาขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองให้ช่วยเหลือ
ผมจะไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะ ปู่จะไปไหว้หรือเปล่า
ถ้าหลานอยากไปปู่ก็จะไปด้วย หลักเมืองราชบุรีจัดสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สืบเนื่องจากมีพระราชดำริให้ ย้ายเมืองราชบุรีเดิม ซึ่งมีชัยภูมิเสียเปรียบทางการศึก โดยย้ายจากฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลอง ไปยังฝั่งซ้ายของแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของค่ายภาณุรังสี ทั้งนี้มีกำหนดการฝังหลักเมืองในวันพฤหัสบดี แรมสิบห้าค่ำเดือนหก ปีฉลู เวลาเจ็ดนาฬิกา พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ว่าไงหลานชาย อธิษฐานขออะไรจากเจ้าพ่อหลักเมืองล่ะ
ขอให้ตองไปนอนค้างบ้านปู่บ้านย่า ให้ปู่กับย่าให้รางวัลผมเยอะๆครับ
วะไอ้นี่ <laughs> งกจริงๆนะเอง เองจะรีบทำไม
ปู่รู้เรื่องอะไรเยอะแยะไปหมด ผมอยากจะตั้งคำถามกับปู่ ถ้าปู่ตอบไม่ได้ต้องให้รางวัลผมนะ
เอาอีกแล้วงกอีกแล้ว เองจะถามอะไร ถ้าปู่ตอบได้เองจะให้อะไรปู่ล่ะ
ผมจะนวดให้ปู่เพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะงั้นตกลงจะถามอะไรว่ามา
จะถามปู่ว่าคลองดำเนินสะดวกบ้านปู่น่ะใครขุด สงสัยมานานตั้งแต่ผมไปหัดว่ายน้ำที่บ้านปู่นั่นแหละ
ก็คนขุดสิวะหรือเองคิดว่าปลามันขุด
ไม่นึกเลยว่าปู่จะเป็นกวน
ไม่ได้กวนอยากจะฟังคำตอบก็ได้ จะเล่าให้ฟัง